นี่พ่อหนุ่มจะซื้อที่ตรงนี้จริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ ขอบคุณครับ ฮัลโหลครับคุณวิชัย อ้าว จะไม่ซื้อที่ดินตรงนั้นแล้วเหรอครับ ได้ครับได้ครับ ครับ สวัสดีครับคุณวิชัย นายทุนเขาเปลี่ยนใจไม่ซื้อที่ตรงนั้นแล้วเหรอครับ
ทำไมอ่ะ
พอดีมีที่ใกล้ๆแถวนี้อะครับ นายทุนเขาชอบที่ตรงนั้นมากกว่า เอางี้ไหมครับ ไหนๆผมก็ทำให้ตากับยายเสียเวลาแล้วอะตากับยายช่วยไปดูที่กับผม แล้วเดี๋ยวนายทุนเขาจะเข้ามาซื้อที่ ผมจะแบ่งส่วนต่างค่านายหน้าให้นะครับ
เอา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 เลย
ได้เลยครับ ที่สวยมากเลยนะครับเนี่ย
อ่าคุณครับ <laughs> คุณใช่คนที่มาติดต่อจะซื้อที่ดินแปลงนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ครับใช่ แล้วที่ตรงนี้ขายราคาเท่าไหร่อะครับ
อ๋อไร่ละแปดแสนครับผมไม่แพงเอ่อคุณถ้าเกิดขายได้ราคาเนี้ยส่วนเกินอะเอาไปเลยไร่ละแสน
นายทุนเขาอะจะเข้ามาดูที่ นี่นายทุนเขานะ ให้ไร่ละหนึ่งล้านหนึ่งแสนแล้วเดี๋ยวส่วนต่างอะเราค่อยมาแบ่งกัน
ได้ครับ
ได้ไงนายทุนเข้ามานู่นละ
อ๋อสวัสดีครับ
ผมชอบที่ดินผืนนี้นะ โอเค ผมตกลงที่จะซื้อ นี่เงินมัดจำสองล้าน
พ่อ โชคดีเราจะได้เงินก้อนใหญ่แล้วนะ
ที่แล้วก็ไม่ต้องเสียแถมได้เงินมาฟรีๆ
เอ่อ ตายาย พอดีที่ดินตรงเนี้ยผมเอาไปติดจำนองอะครับสามล้าน ตอนนั้นภรรยาผมป่วยผมไม่มีเงินค่ารักษาครับก็เลยเอาที่ดินตรงนี้ไปจำนอง ตากับยายพอจะมีเงินสดไหม ผมจะได้เอาไปไถ่ถอนโฉนดที่ดินก้อนนี้ก่อน
เงินสด
ตา ก็เงินเก็บของเราไง เอาให้เขาไปก่อน
เออใช่ใช่ใช่ งั้น เราไปคุยต่อกันที่บ้านตาไหม
ยินดีครับตายินดีครับยาย
คุณหนุ่ม เดี๋ยวยังไงผมฝากจัดการต่อด้วยนะ
ได้เลยครับคุณวิชัย
งั้นงั้นไปกันไปไป
ไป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  นี่จ้ะ ดื่มน้ำมาชื่นใจก่อนนะจ๊ะ
ขอบคุณครับยาย
นี่จ้ะ เงินเก็บของตากับยาย มีประมาณสี่หมื่น
อืม ตาครับยายครับ แต่สี่หมื่นมันจะไม่พอสิครับ
อ๋อ ตามีทองเก็บอยู่ เดี๋ยวตาไปเอามาให้
เร็วๆนะตา
มาแล้วจ้ะนี่ นี่ทอง
ครับ
พอไหม
อืม อืม มันน่าจะยังไม่พอนะตา
ไม่ไม่พออีกหรอ
เออ นี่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  นี่ ของยายด้วยถอดมาเร็วถอดมา
ฮะ ฉันด้วยเหรอ
เออเดี๋ยวมันไม่พอ
อ๋อ จะ อ่ะอันนี้จ้ะ
โอเค
ตรงนี้ด้วยไหม
เออด้วยสิเดี๋ยวมันไม่พอ
อ๋อได้ได้ได้ นี่จ้ะ
เอ่อผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวไปถ่ายถอนโฉนดที่ดินก่อน งั้นผมลาแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้าปานยายเขียว ทำอะไรอยู่หรอ
เฮ้ย พอดีนายทุนเข้ามาดูที่เขาบอกจะแบ่งส่วนต่างให้ด้วยนะ แต่ตอนเนี้ยที่ดินมันติดจำนอง
ใช่เหรอตา เขาเป็นใครก็ไม่รู้ เป็นนายทุนจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปไว้ใจเขาได้ยังไง
เฮ้ยนายทุนจริงสิเมื่อกี้อ่ะตาไปดูที่ดินกับเขามาเลยนะ
ใช่เหรอตา หนูว่า มันดูแปลกๆนะ
แปลกอะไรวะ เนี่ย เขาให้เงินมัดจำมาแล้วด้วย เองไม่รู้เรื่องเลยกลับบ้านเลยปะเดี๋ยวอดได้ส่วนต่างพอดี
คุยอะไรกัน
ก็ไอ้ผิงนี่ดิ มันไม่เชื่อว่า เราจะได้ส่วนต่าง
นี่ยายเขียว ระวังจะโดนหลอกไม่รู้ตัวนะ
ไอ้อีนี่ ดูก็ตีปากแตก ไม่รู้อะไรไม่ต้องพูดมากกลับบ้านไปเลยปะ นี่ถ้าข้าได้เงินนะข้าจะล้มควายเลี้ยงทั้งหมู่บ้านไปเลย
เออไปไปกลับเลยไป
ไปสิ จุ๊บจุ๊บไหวทุกคน
ถ้ายังไงเดี๋ยวผมไปส่งคุณคมเขาไปไทยโฉนดก่อนนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อหนุ่ม ลุงขอเบอร์โทรหนุ่มไว้หน่อยดิ
อ๋อ ได้ครับ
ดีจังเลยพ่อในรอบคอบ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตา เอาเบอร์ผมด้วยไหม
โอ้ยไม่เป็นไรที่เองก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละเดี๋ยวถ้ามีอะไรโทรหาหนุ่มเอาก็ได้
ครับ
ถ้าไงเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวครับ
ครับสวัสดีครับ
ตาเนี่ยเก่งเนาะฉลาด สมแล้วที่เป็นสามี
อืม
อ้าวพิงค์
โอเคสวัสดีค่ะ
อ้าวดีครับไปไหนอ่ะ
จะกลับบ้านค่ะพี่
อ่ะเออดีเลยถ้างั้นฝากบอกป้าวันกับลุงชัยด้วยช่วงนี้ได้ข่าวมาว่าพวกแก๊งหลอกซื้อที่ดินน่ะกำลังระบาดหนักหมดเงินไปเป็นแสนหลายคนละ
เฮ้ยจริงเหรอพี่
เออ
เฮ้ยขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวหนูรีบไปบอกแม่ก่อน
เออ
พี่สวัสดีค่ะ ไอ้เขียวตะปันเฮ้ย
รับสิ
รับหรือยัง
มันไม่รับอ่ะ
โทรอีกสิโทรอีกเออทำไงอ่ะ
มันปิดเครื่องไปแล้วอ่ะ
อ้า
นี่ ตาปันยายเขียวเป็นอะไรกันเนี่ย
ก็ไอ้หนุ่มคนนั้นอ่ะโทรไปมันก็ไม่รับอ่ะมันปิดเครื่องไปแล้วอ่ะ
เอ้า
แถมเจ้าของที่อ่ะมันก็ไม่ใช่คนในหมู่บ้านอีกอ่ะ
หมดกัน ทั้งเงิน ทั้งทอง ที่จะเก็บไว้บั้นปลายชีวิต
นี่ตาให้พวกมันไปหมดเลยเหรอ
เอ้ย มันบอกมันจะให้ส่วนต่างอ่ะ
ใช่ แก
<laughs> หมดแล้ว
เลยว่าแกก็เที่ยวเลย
นี่ ตากับยายก็มีเงินเก็บพอกินพอใช้กันอยู่แล้วอ่ะ เนี่ยโลภอยากได้เงิน สุดท้ายเป็นไงล่ะ คราวหลังอะนะถ้าเจอแบบเนี้ยตากับยายต้องเช็คให้ดีๆนะทั้งบัตรประชาชนเช็คเลยว่าเป็นนายหน้าจริงหรือเปล่าเป็นเจ้าของที่จริงหรือเปล่าไปสืบประวัติมา แต่แบบนั้นนะมันก็ยุ่งยากแหละ ทางที่ดีฉันว่าอย่าไปยุ่งเลยเรื่องพวกเนี้ย ไม่มีใครเขามาช่วยเหลือเรามาให้อะไรเราฟรีๆโดยไม่หวังผลตอบแทนหรอกนะ
นี่แกจะมาซ้ำเติมทำไมเนี่ย
ฉันไม่ได้ซ้ำเติมนี่ฉันเป็นห่วงตากับยายนะ แล้วนี่ไปแจ้งความกันหรือยัง
ยังอะ
ไปงั้นไปแจ้งความไปแล้วตา
ตา หนูจะรอให้ไอ้หนุ่มมันโทรกลับมาก่อน
อ๋อยายมันไม่ติดต่อมาแล้วพวกมันเป็นมิจฉาชีพมันได้เงินได้ทองมันก็ไปแล้วสิ
<laughs>